สามเคล็ดลับเลี้ยงลูกชายให้เป็นลูกผู้ชายบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เคล็ดลับแรกก็คือสอนให้เขารับผิดชอบผู้ชายที่จะเติบโตขึ้นมาต้องเป็นคนที่รับผิดชอบและการรับผิดชอบอันดับแรกก็คือรับผิดชอบตัวเองดูแลตัวเองในเรื่องต่างๆเรื่องการเรียนเรื่องอิบาดะห์เรื่องส่วนตัวของตัวเองเนี่ยต้องเป็นคนที่รับผิดชอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ให้ผู้ชายโดยเฉพาะเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวในอนาคตแต่นั้นถ้าหากว่าลูกชายของเรายังไม่สามารถดูแลตัวเองได้และจะไปเป็นที่พึ่งให้กับใครในอนาคตจะเป็นภรรยาหรือจะเป็นลูกๆก็ตามและการรับผิดชอบถัดมาก็คือการรับผิดชอบคนที่อยู่ใกล้ชิดนั่นก็คือเขาจะเติบโตขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัรริจาลุกอวามูนะอะลันนิซาบรรดาผู้ชายเป็นผู้ดูแลเป็นผู้รับผิดชอบบรรดาผู้หญิงก็คือบรรดาสตรีทั้งหลายดังนั้นการรับผิดชอบเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราคือในรายละเอียดของความรับผิดชอบเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างแต่บนพื้นฐานก็คืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเขาเองเขาต้องดูแลตัวเองได้จัดการตัวเองได้อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่รอบตัวอย่างเช่นคนที่เป็นมะฮรอมที่เป็นคุณแม่ต้องรับผิดชอบดูแลคุณแม่ ที่เป็นพี่สาวน้องสาวถ้าเริ่มโตแล้วต้องเป็นคนที่ take care ดูแลพี่สาวน้องสาวเขาต้องการจะให้เราช่วยเดินทางไปเป็นมะฮรอมอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นคำสอนพื้นฐานที่พ่อแม่จะต้องปลูกฝังลูกชายก่อนที่เขาจะเติบโตขึ้นข้อที่สองที่ต้องสอนให้ลูกชายเอาใจใส่ก็คือเรื่องละหมาดเรื่องละหมาดจริงๆทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแต่โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยให้ละหมาดที่มัสยิดหรือละหมาดแบบเป็นญะมาอะห์แล้วก็ละหมาดในต้นเวลาอันนี้คือความรับผิดชอบสิ่งในในในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กับผู้คนในสังคมผู้ชายต้องออกไปละหมาดที่มัสยิดและรวมถึงลูกชายเองต้องสามารถที่จะอ่านอัลกุรอานนำผู้คนเนี่ยละหมาดได้อาจจะไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องไปเป็นอิหม่ามที่ประจำมัสยิดหรือว่าประจำที่ใดก็ตามไม่จำเป็นแต่ว่าอย่างน้อยจะต้องสามารถอ่านอัลกุรอานได้ถ้าไม่มีคนที่จะนำละหมาดตัวเขาเองจะต้องสามารถนำละหมาดผู้คนได้และไม่จำเป็นจะต้องเรียนศาสนาเท่านั้นคนทั่วๆไปต้องมีความรู้พื้นฐานที่เป็นฟรดูอีนที่สามารถนำละหมาดตัวเองหรือนำละหมาดคนในครอบครัวหรือนำละหมาดที่มัสยิดถ้าหากว่าไม่มีใครที่จะเป็นอิหม่ามที่มัสยิดได้ดังนั้นอันนี้คือข้อที่สองให้เลี้ยงลูกชายให้ผูกพันกับมัสยิดผูกพันกับการละหมาดและสามารถที่จะเป็นผู้นำเล็กๆน้อยๆในการนำผู้คนสู่การละหมาดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าคนที่จะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลเลาะห์เจ็ดคนเนี่ยหนึ่งในนั้นวะรจุลุนกอลบุฮุมุอัลละกุนบินมัสยิดคนที่หัวใจของเขาผูกพันกับมัสยิดคนนั้นแหละวันกิยามะฮ์จะได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองประการที่สามสิ่งที่ต้องสอนลูกชายก่อนที่เขาจะเพื่อให้เขาโตมาเติบโตเป็นลูกผู้ชายคือสอนเรื่องการเงินคือความรับผิดชอบเหมือนกันแต่เจาะไปที่ความรับผิดชอบด้านการเงินอายะเดียวกันที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกอัรริจาลุกวามูนะอะลันนิซาบิมาฟัฎลัลลอฮุบะอฎฮุมอะลาบะอฎวะบิมาอันฟะกูผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ปกครองผู้หญิงหมายถึงว่าสามีดูแลปกครองภรรยาดูแลเลี้ยงดู เนื่องจากอัลลอฮ์ให้ความโปรดปรานบางคนเหนือกว่าบางคนว่าบิมาอัมฟะกุและเนื่องจากฝ่ายชายต้องเป็นฝ่ายให้นาฟะกอกับฝ่ายหญิงดังนั้นนี่คือเรื่องที่พ่อแม่โดยเฉพาะคุณพ่อต้องปลูกฝังให้ลูกชายเนี่ยเอาใจใส่เรื่องการเงินและการที่จะบริหารจัดการการเงินก่อนที่จะไปเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องบริหารจัดการการเงินของตัวเองได้เป็นอันดับแรกและลำดับถัดมาก็คือการดูแลการเงินของคนในครอบครัวผู้ชายต้องเป็นเสาหลักในเรื่องของการหารายได้ให้กับคนในครอบครัวต้องมีทักษะมีความสามารถในการที่จะหาเงินเพื่อดูแลท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าดีนาร์หรือเงินที่ประเสริฐที่สุดที่คนหนึ่งจะใช้จ่ายคือดีนาร์ให้กับคนในครอบครัวใช้จ่ายก็คือนาฟะกอที่ให้กับภรรยาและให้กับลูกๆดังนั้นทักษะนี้หรือเรื่องนี้จำเป็นที่พ่อแม่จะต้องเอาใจใส่แล้วก็เป็นแบบอย่างพ่อก็ต้องเป็นแบบอย่างแม่ก็ต้องบอกลูกว่าโตไปเนี่ยลูกต้องเป็นคนดูแลดังนั้นการใช้จ่ายเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ฟุ่มเฟือยจริงๆนะถ้าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับส่วนตัวแล้วเนี่ยนะมันจะเกิดปัญหากับตัวเองและกับครอบครัวในอนาคตบางทีผู้ชายได้เงินรายได้มาแล้วก็อาจจะมีเงินช่วยเหลือจากฝ่ายหญิงด้วยหมายถึงว่าอ่ะทำงานกันทั้งคู่แต่ว่าฝ่ายชายก็เป็นฝ่ายที่แทนที่จะนำนาฟะกอให้กับภรรยาของตัวเองกลับไปนำเงินของภรรยาแล้วก็เอามาดูดไปใช้ในสิ่งที่บางทีการพนันหรือบางทีฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆไม่ได้เราต้องมีความรู้ด้านการเงินต้องสอนลูกชายก่อนที่เขาจะโตนะบริหารการเงินส่วนบุคคลตัวเองเนี่ยให้ได้มีงบประมาณต้องแบ่งว่าจะใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อวันหรือบางคนได้เงินเป็นสัปดาห์จะแบ่งใช้จ่ายยังไงหรือได้เงินเป็นเดือนต้องรู้จักแบ่งสรรปันส่วนไม่ใช่ว่าเป็นหนี้มีนิสัยเป็นหนี้หรือว่าชักหน้าไม่ถึงไหนตั้งแต่เด็กๆไม่ได้พ่อแม่ต้องสอนลูกชายในสามเรื่องนี้ถ้าใครสนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติม Baan Muslim ทำหนังสือชื่อโตไปเป็นภูเขานะลูกชายโตไปเป็นดอกไม้นะลูกสาวนี่หนังสือเพิ่งออกจากโรงพิมพ์สดๆใหม่ๆนะครับหนึ่งเล่มราคารวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทหนังสือพิมพ์สีสีทั้งเล่มแล้วก็ทำเป็นปกแข็งอย่างดี นะฮะพิมพ์สีสีทั้งเล่มแบบว่าหนังสืออัลฮัมดุลิลละห์น่าอ่านมากๆนะครับแล้วก็จัดหน้าแบบว่าสีสันทั้งเล่มอ่านง่ายคนเขียนก็คือพี่หนูดีนามปากกาของภรรยาผมนะครับซึ่งจะเป็นเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการเขียนให้กับลูกชายลูกสาวโดยตรงไม่เหมือนของพี่หนูดีในเล่มอื่นๆนะที่จะเป็นเชิงกำลังใจแต่เนี่ยเราต้องการจะส่งสารเนี่ยให้กับลูกของเราทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็ตั้งสโลแกนเนี่ยว่าโตไปเป็นภูเขานะลูกชายโตไปเป็นดอกไม้นะลูกสาวจริงๆตอนภรรยาผมตั้งชื่อนี้ก็คิดว่าเออลูกชายเนี่ยน่าจะเหมาะกับกับการเป็นภูผาที่มีความหนักแน่นใช่ไหมฮะลูกสาวก็เป็นดอกไม้ที่ให้ความสวยงามกับโลกนี้ไม่ได้สวยสวยงามด้านหน้าตาเปล่าแต่สวยงามด้านอากัปกิริยาหรือการที่สร้างชีวิตชีวาให้กับคนในครอบครัวเป็นต้นใช่ไหมฮะแต่ปรากฏพอผมไปดูแล้วเนี่ยก็เลยบอกว่าจริงๆมันมีในอายะห์กุรอานพอดีเลยในซูเราะห์ลุกมานมหัศจรรย์มากอันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้นะฮะว่าจังหวะพอดีเนี่ยใส่ไว้ในตอนท้ายของเล่มวะอัลกอฟิลอารฎิรอวาซียอันตะมีดะบิกุมวะอันซัลนามินัสสมาอิมาอันฟัมบัตนาฟีฮามินกุลิซาวจินกะรีมพูดถึงอัลลอฮฺพูดถึงภูเขาและพูดถึงพืชพันธุ์ที่มันจะออกมาแบบอันสูงค่างดงาม เขาหมายถึงว่าผู้ชายและก็ผู้หญิงเนี่ยเปรียบเสมือนภูเขาแล้วก็ดอกไม้มีตัวบทในอัลกุรอานและในซูเราะห์ลุกมานก่อนที่จะขึ้นอายะที่เรานำเอาคำกล่าวของลุกมานมาสอนลูกพอดีก็เลยเป็นหนังสือที่อยากจะนำเสนอกับพี่น้องทุกท่านที่มีลูกชายและลูกสาวหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับให้ลูกของท่านเนี่ยอ่านเองนะอายุเจ็ดขวบขึ้นไปที่พอจะอ่านอ่านอ่านหนังสือได้แล้วนะครับหนังสือเล่มนี้ลูกชายอ่านได้ลูกสาวอ่านได้มีคนละสิบบทส่วนพ่อแม่ยิ่งดีพ่อแม่ก็สามารถที่จะอ่านได้ไม่ว่าคนจะมีลูกชายอย่างเดียวหรือมีลูกสาวอย่างเดียวหรือมีทั้งสองเพศก็ตามมันจะช่วยเสริมซึ่งกันและกันถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ได้ยังได้ราคาโปรอยู่นะหนึ่งสองเก้าศูนย์ได้อีกสิบชุดพร้อมกับแถมหนังสือชื่อว่าสร้างบ้านโดยอิสลามหนึ่งเล่มฟรีมูลค่าสามร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ได้สิบชุดปกติเนี่ยแถมอีกเล่มหนึ่งก็คือเลี้ยงลูกแบบลุกมานแต่อันนี้พิเศษเลี้ยงลูกแบบลุกมานในสามร้อยแต่ว่าอันนี้ให้พิเศษแถมหนังสือสร้างบ้านอิสลามมูลค่าสามร้อยเก้าสิบบาทเล่มนี้เป็นเล่มที่ผมเขียนกับภรรยาเป็นฮะดียะห์ในงานแต่งงานของเราหนังสือค่อนข้างหนานะครับแล้วก็พิมพ์เป็นครั้งที่อะไหรเนี่ยครั้งที่สี่แล้วนะฮะใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับที่จะแถมเป็นฮะดียะห์พิเศษให้หนึ่งพี่น้อง ซี เอฟ หนึ่งสองเก้าศูนย์ได้ทั้งสองเล่มนี้ถ้าเล่มนี้อย่างเดียวก็สี่สี่ศูนย์นะครับแต่ถ้าสั่งเล่มนี้ก็จะได้คู่เลยนะครับหนึ่งสองเก้าศูนย์พี่น้อง ซี เอฟ มาได้เลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์